สวัสดีครับพบกับช่องแสบเนินพระ33ครับ เอาอีกแล้วครับวันนี้ <coughs> เพิ่งสั่งเมาครับ เอ้ยเมาได้ไงวะ เมาน้ำเป๊ปซี่ครับ วันนี้มาดูรถตู้น้องติงลี่กับถัง รถยกรถสไลด์จุดบ้านแรงนะครับว่าเขา มาทำอะไรกันให้ช่างหมูทำอะไรครับ
ยกไปยกมา
ลง YouTube ครับเอ้ยหมูออกกล้องกันชิดละ นี่ครับเหตุด่วนเหตุร้ายนะครับแจ้ง191แต่มีคนเจ็บคนป่วย1669ครับ
ถ้าคนตายแจ้งแสบ33ครับ
มาแล้วครับนี่ครับสร้างหมูวันนี้ทำอะไรครับสร้างหมู
ต้มพะโล้อยู่
ต้มพะโล้นะครับ
ไม่ออกเว้ย
สร้างหมูติดบูธนะครับเดี๋ยวจะไปทำนานะครับใส่บูธให้รถตู้ครับ เดี๋ยวล้อเลอะครับ สวัสดีครับนี่ครับ ผแหวมาแล้วครับผแหวมาอีกแล้วครับผแหวผวา สวัสดีครับ International
เคยแกะ
Professional จำกัด
อินเตอร์คณะหลอน
อ้าวไงเนี่ย อยู่บนรถไปไหนไม่ได้ไงหลบไม่ได้
จำไว้
อ้าวพูดหน่อยสวัสดีท่านผู้ชมหน่อย
สวัสดีท่านผู้ชมเลย
สวัสดีท่านผู้ชมหน่อย เอ้ยอะไรเล่าแหม ภายในรถน้องติงลี่นะครับสนใจก็ เหมาได้ครับ
ติดต่อได้
เหนือใต้ออกตกติดต่อได้ครับ นี่ครับ ติดวัดบูธครับ
ไปซื้อของไหม
ติดวัดบูธ
ซอยไปร้านนี้ ร้านนี้
โดยรวมๆก็สวยดีครับ
ร้านนี้ต้อง
วันนี้ก็อยู่ที่อู่ช่างหมู วันนี้เราก็มาอยู่กันที่อู่ช่างหมูนะครับ ถังสนใจรถตู้เบอร์อะไรวะ
0811543751 ครับ
แล้วรถยกอ่ะ
รถยกก็เบอร์เดิมครับผม
ฮะ
เบอร์เดิมครับ 0811543751 ครับ
เบอร์เดิม ครับผม
บริการรถยกรถสไลด์
ครับอันนี้เราก็มาอยู่กับช่างหมูเขาไผ่นะครับ
เขาโบด
เอาหมูโรแมนติก2ครับหมูโรแมนติก2นะครับ ไม่มีอะไรมากครับวันนี้ยังอยู่ในช่วงชุลมุนวุ่นวายอยู่ครับ
อย่ามาใกล้เขาห่างกัน2 เมตรยับไปนู่น
นี่ครับนี่
ขยับขยับขยับ2 เมตร ห่างกัน2 เมตร ถ้ามีศพมีแสบโอ้ยมีศพตายบอกนั้นพระ33นะครับ
ครับไงเดี๋ยวคลิปนี้
ศพอย่างเดียวครับ
จบไปเพียงเท่านี้ครับ
อย่างอื่นไม่กินกินศพอย่างเดียว
จบไปเพียงเท่านี้ครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับว่าช่างหมูเขาจะทำอะไรกันอีกนะครับวันนี้
กินศพอย่างเดียวนะนั่นพระแสบ33เนี่ย
คลิป
กินศพกันเลี้ยงหี
เดี๋ยวโดน
ไม่ได้ด้วยนี่
<laughs>
เต็มเลยอ่ะ